มีนายจ้างคนไหนที่ใจดีเท่านายจ้างคนไทยอีกแล้วจ้า ทุกคนคะ วันนี้ขอมาเล่าประสบการณ์หลานได้รับเงินเดือนก่อนวันที่จะออกจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ หลังจากไม่ได้ลงคลิปไปเมื่อวานเนาะ เหนื่อยนะคะทุกคนค่ะ ไม่เห็นออนลงคลิปก็บางครั้งก็เหนื่อยค่ะ และบางครั้งก็คิดคอนเทนต์ไม่ออก <laughs> ล่าสุดนะคะ พี่ๆ FC ค่ะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์หลานเนาะค่ะทุกคนค่ะ หลานที่ออนหางานให้นั่นแหละค่ะเนาะ เขาได้รับเงินเดือนก่อนวันที่ 1 นะคะทุกคนค่ะ คือออนเลยงงว่า เฮ้ย ปกติทุกคนน่ะ ทุกๆ วันที่ 1 อ่ะ เงินจะออกก่อนใช่ไหมคะ แต่นี่ไม่ค่ะ เงินออกก่อนวันที่ 30 แล้วโอนมาให้ออนเลยค่ะทุกคนค่ะ คือหลานก็แบบว่าเนาะ ก็อย่างว่าแหละเนาะ แบบเขาก็ยืมหนี้ยืมสินมาเนาะ ยืมแบบดอกเบี้ยเขามาจากคนในบ้านเนาะ ประมาณ 10,000 กว่าบาทเนี่ยค่ะ ประมาณหมื่นๆ เนี่ย แต่ว่าทั้งดอกเบี้ยอะไรก็ประมาณ 10,000 กว่าบาทเนาะ คือเขาก็อยาก คือพูดง่ายๆ ก็อยากปลดหนี้ไวๆ นั่นเองค่ะเนาะ และเงินเดือนน่ะ เขาจะให้ 10,000 10,000 ถ้วนค่ะ กินอยู่กับเขาเนาะ ทุกอย่างทุกสิ่งคือไม่ต้องเสียเลย แต่พอคราวนี้นะคะ คือบอกเลยว่าออนน่ะ ออนเป็นคนหนึ่งนะที่แบบเห็นหลานได้ตังค์แล้วมันภูมิใจอะ คือเราเป็นคนที่แบบอยากให้แบบได้มีงานมีการทำที่ดีเนาะ แล้วพอคราวนี้เราก็ได้เจอแล้วออนก็บอก เออ ทำดีๆ นะ อย่างเงี้ย แล้วพอวันที่ 30 ใช่ไหมคะ เขาก็โอนมาให้ โอนมาให้ฝั่งออนเนาะ เพราะว่าให้ออนโอนส่งกลับบ้านให้แม่ที่บ้านเนาะ ให้ไปใช้หนี้ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ซื้อชุดนักเรียนให้น้อง โอ้โห วันนั้นออนก็คุยกับแม่ของเขาเนาะ แม่ของเขาก็เป็นป้าของออนนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ แม่ว่า อู้ ดีใจเนาะ ที่แบบลูกสาวเนาะ หาตังค์ได้แบบ คือแบบมันไม่ใช่น้อยๆ นะคะทุกคน 9,000 น่ะ คือ 9,000 บาท และออนบอกว่า เฮ้ย ทำไมหลานไม่ใช้ หลานบอกว่าไม่อยากใช้เนาะ ใช้ 1,000 เดียวก็พอแล้วแหละ ก็บอกว่า บอกพวกออนเนาะ บอกว่าใช้ 1,000 เดียวก็พอแล้วแหละ เพราะว่าค่ากินค่าอยู่อะไรก็ไม่ได้เสีย ออนก็ เออ ดี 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 ดีแล้วแหละ ออนว่าอนาคตข้างหน้าเราก็อยากได้แล้วเราก็หาเอา เพราะว่าเราโตแล้ว ออนก็สอนไปอย่างนั้นเลยค่ะ คือเดี๋ยวแบบถ้าเขามาหาออนเนาะ ตอนออนคลอด เดี๋ยวออนจะสัมภาษณ์นะคะทุกคน ก็รอติดตามกันได้ค่ะ แล้วออนก็บอกว่า เงินส่วนเนี้ยเดี๋ยวจะโอนให้ที่บ้านหมดเลยนะ 9,000 น่ะ โอเคค่ะ บอกว่า แล้วแบบส่วนที่เหลือก็หนี้มันก็ประมาณเหลือไม่กี่พันมั้งคะเนาะ หนี้ แล้วแบบที่เหลือเขาก็บอกว่า แม่เขาก็บอกว่าจะซื้อชุดนักเรียนเนาะ ซื้อชุดนักเรียนให้คนที่บ้าน ให้น้องเขานั่นแหละค่ะเนาะ เพราะว่าเขาเป็นพี่คนโตแล้วเนาะ เพราะปัจจุบันนี้อาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วก็ได้นะ ออนบอกเลยเนาะ ทุกคนที่มาทำงานอ่ะ อยู่ในไทยอ่ะ คือจะเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราหาตังค์ได้เนาะ เราอยากได้อะไรเราก็ได้เงี้ย คือเขาก็บอกว่า เอ้ย จะเอาไปซื้อชุดนักเรียนให้น้อง แล้วก็เดือนหน้าต่อไปก็จะทำห้องน้ำ เขาบอกว่า พอทำห้องน้ำเสร็จก็จะทำแบบ เขาเรียกอะไร ครัวเนาะ จะทำครัว เรือนครัว เขาบอกว่าจะแบบ อันนั้นปิดไปเลยข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างมันโล่ง เขาบอกว่าจะปิดไปเลย ลมเข้า ลมอะไรจะไม่ได้เข้า เวลาอากาศหนาวจะได้อุ่นๆ ออนว่า เอ้ย ดีได้แหละแบบนั้นน่ะ ถ้าคิดแบบนั้นน่ะก็ดี แล้วอีกอย่างนะ ออนสอนเลย ออนบอกว่า ถ้าเราอยู่กับนายจ้าง ทำให้เขารัก เงินเดือนไม่ต้องห่วงเนาะ เขาให้ทุกเดือนทุกเดือนอยู่แล้ว ไม่มีเบี้ยว ไม่มีขัด แล้วเงินเดือนน่ะ คือแพงนะ สำหรับออนบอกว่าเงินเดือน 10,000 นี่แพงนะ คนอื่นไม่รู้ได้เท่าไหร่ สำหรับออนคิดว่า 10,000 นี่แพง ขนาดออนทำงานน่ะ ออนยังไม่ได้ เพราะว่าออนต้องเสียค่ากิน ค่าโน่นค่านี่ค่ะ แต่ว่าดีที่เราทำสองคนเนาะ ก็ไม่ถึงหรอกค่ะ <laughs> เดือนหนึ่งเนาะ แต่ก็โชคดีของหลานไปนะคะเนาะ ในเคสนี้คือโชคดีของหลานไปที่ได้ทำงานกับนายจ้างดีๆ ก็ต้องขอขอบคุณนายจ้างด้วยนะคะเนาะ ที่เอ็นดูหลานเนาะ หลานของออน แต่ก่อนออนก็คุยแหละค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้คุยแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้ออนก็ทำงานเนาะ เพราะว่าเดือนนี้แหละออนคลอด แต่ไม่รู้ว่าวันไหนแค่นั้นแหละ เขากำหนดคลอดประมาณวันที่ 29 ค่ะ แต่ว่าน่าจะไม่ถึงวันที่ 29 หรอกค่ะเนาะ ออนก็ หลานก็บอกว่า เดี๋ยวคลอด เดี๋ยวจะมาหานะ เดี๋ยวจะมาเล่นด้วย หลานก็บอก โอเค โอเค ออนว่าเดี๋ยว คือแบบหลายๆ คนก็อยากมาเนาะ เพราะตอนนี้ยังไม่คลอด ยังทำงานอยู่เลยค่ะ ยังแฮปปี้กับการทำงานเนาะ และก็ไม่ค่อยได้เหนื่อย แต่ก็มีบ้างที่เหนื่อยนะคะ ออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ด้วยนะคะ ที่เป็นห่วงเนาะ ที่เป็นห่วงออน แต่สำหรับออน ออนว่าออนแฮปปี้นะ ทำงานไปด้วยอย่างเงี้ย คือแบบ แบบถ้าเราลาก่อนวันคลอดประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ก็เบื่อเนาะ ออนเป็นคนไม่ชอบอยู่เฉยๆอะทุกคนค่ะ ออนเหนื่อย <laughs> อยู่เฉยๆแล้วเหนื่อย ขอทำงานดีกว่าเนาะ ถ้าเราไม่ไหวจริงๆ เราค่อยหยุด ก็ช่วงนี้หมอก็นัดบ่อยด้วยแหละ หมอก็นัด 2 อาทิตย์ครั้ง 2 อาทิตย์ครั้ง คือออนต้องแบ่งเวลาไปหาหมออีก โอ้ ออนไม่ชอบเลยไปหาหมอ แต่ก็ต้องทำตามคุณหมอบอกนั่นแหละค่ะเนาะ ต้องไปตรงตามที่คุณหมอนัด แต่คุณหมอก็บอกแล้วแหละว่า จะไปคลอดที่บ้านหรือไปคลอดที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ย <laughs> ออนว่าคลอดที่นี่แหละ แต่ก็ไม่ใช่โรงพยาบาลที่ออนฝากครรภ์เนาะ ออนจะไปโรงพยาบาลที่อื่น เพราะว่าตรงที่ออนฝากครรภ์น่ะ มันแพง เราถามแล้วแหละ ถึงจะใช้สิทธิ์ประกันก็แพงอยู่ดี เพราะว่าเป็นของเอกชนเนาะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ของรัฐนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ และเรื่องราวที่ออนมานำเสนอก็มีเท่านี้แหละค่ะ พี่ๆ FC ค่ะเนาะ คือเราเป็นน้าเราก็รู้สึกดีใจนะ ที่แบบ เฮ้ย ขนาดยังแบบกว่าจะถึงสิ้นเดือนอีก 2 วันนะ แต่นายจ้างโอนให้ก่อนตอนเช้าวันที่ 30 31 วันที่ 1 ใช่ไหม ปกติต้องวันที่ 1 ออก คืออันนี้คือไม่ค่ะ ออกให้วันที่ 30 เลย คือนายจ้างใจดีมาก คือแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ที่แบบออนอยากนำเสนอว่าไม่ว่าทุกคนเนาะ เขาจะอยู่ที่ไหนที่ใดก็ ที่จริงอะหลานมีวันหยุดนะ เขาให้หยุดทุกอาทิตย์ แต่หลานออนนะไม่หยุด <laughs> ไม่อยากหยุด หยุดแล้วเหนื่อย เขาบอกว่า ขอทำงานดีกว่า ทำโน่นทำนี่ไป ออนว่า เออ ดีแล้วแหละ แบบนั้นอยู่บ้านเขาเนาะ เราก็อย่านิ่งดูดายอย่างเงี้ย เราก็ทำโน่นทำนี่ไป ถึงเขาไม่มีอะไรให้ทำ เราก็กวาดใบมงใบไม้ไป ไม่เป็นไรหรอก เราอยู่ให้แบบ อยู่กัน เขาก็รักเราอย่างเงี้ย เราก็รักเขาอย่างเงี้ย คือต่างคนต่างแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ เขาก็ให้เงินของเราตามจำนวน และเราก็ทำงานให้เขาอย่างเงี้ย คือสำหรับออน ออนคิดว่ามันแบบ ถ้าเรามีความสุขกับการทำงานนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะขึ้น จะดีเองนะ สำหรับออน ออนคิดว่าอย่างนี้ โอเคค่ะเนาะ คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ พี่ๆ FC มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย